ทดสอบเสียงครับทดสอบเสียงทดสอบเสียง เสียงชัดเจนไหมครับเสียงชัดเจนไหมเอ่ยเสียงชัดเจนไหมเอ่ย เรารอดูก่อนนะครับรอดูเพื่อนๆนักลงทุนนะครับเข้ามานะครับวันนี้นะครับผมจะมา Live สดนะครับในส่วนของวันเสาร์นะครับตลาดวันหยุดนะครับแต่ว่าตลาดคริปโตไม่หยุดนะครับมาดูว่าการเคลื่อนที่ของราคาคริปโตเคอเรนซีประจำวันเสาร์นะครับจะเป็น ยังไงบ้างนะครับสำหรับตลาด โอ ซี ที ในตลาดออปชั่นตลาด Binary นะครับหรือว่าตลาด ตลาด forex นะครับ ก็มีหลายโบรกเกอร์นะครับที่สามารถเทรดในส่วนของวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ขอ test เสียงก่อนนะครับก็ยังไม่เข้าเป็นทางการนะครับ ขอ test เสียงก่อนนะครับ เสียงสดใสไหมเอ่ย ทดสอบเสียงครับทดสอบเสียง เอ่อทดสอบเสียงนะครับทดสอบหาเสียงนะครับทดสอบหาเสียงกับ ลำกับเสียงลำโพงนะครับ ว่าเสียงเพื่อนๆนักลงทุนได้ยินชัดเจนหรือเปล่านะครับ ชัดเจนหรือเปล่านะครับทดสอบเสียงครับทดสอบเสียงทดสอบเสียง ทดสอบเสียง ชัดเจน ชัดเจนเปล่าทดสอบเสียงทดสอบเสียง โอ โอเคนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับนักลงทุนครับเจอกับผมเช่นเคยผม thongchai trader นะครับการลงทุนคือความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับอยู่กับผมเช่นเคยกับผม thongchai trader นะครับประจำวันที่สิบสามกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสำหรับตลาดวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับแต่ว่าตลาดคริปโตสามารถเทรดได้นะครับ ตลาดคริปโตสามารถเทรดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดในส่วนของตลาดฟิวเจอร์ตลาด spot นะครับหรือว่า โบรกเกอร์ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับสำหรับโบรกเกอร์ที่ผมจะแนะนำวันนี้นะครับก็คือโบรกเกอร์ที่ได้รับความนิยมในระดับนานาชาติหรือว่าต่างประเทศนะครับก็คือ binnance นะครับ โบรกเกอร์ binnance นะครับถือว่าเป็นอีกโบรกเกอร์หนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับเนื่องจากว่ามีแพลตฟอร์มนะครับการ ทำกำไรนะครับการลงทุนเยอะแยะมากมายนะครับทั้งนั้นทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับว่าจะเลือก ในส่วนโบรกเกอร์ไหนนะครับ สำหรับที่ผมแนะนำนะครับก็คือโบรกเกอร์ binnance นะครับแต่ว่าเพื่อนๆนักลงทุนนะครับก็ต้องควบคุมความเสี่ยงให้ดีนะครับความเสี่ยงที่จะ เข้าไปทำกำไรนะครับไปลงทุนในโบรกเกอร์ต่างๆนะครับโดยเฉพาะ binnance นะครับสำหรับ binnance นะครับในนี้ผมขอแปลเป็นภาษาไทยนะครับสำหรับ binnance วันนี้นะครับผมเข้าไปดูในส่วนของตลาด refer นะครับก็คือรับรายได้ร่วมกันนะครับหากเพื่อนๆนะครับสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมนี้นะครับก็จะได้รับ ในส่วนของแต้มสะสมนะครับ เก้าสิบห้าจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าจำนวน สี่สิบเจ็ดจุดหกเก้าเจ็ด ไอ เอ็น ไอ ที นะครับสามารถรับที่จะรับ รายได้ร่วมกันนะครับหากเพื่อนๆเข้าไปสมัครนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมนี้ได้เลยนะครับผมการลงทุนกับสินทรัพย์ดิจิทัลย่อมมีความเสี่ยงสูงนะครับขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการลงทุนของเพื่อนๆนะครับว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ โปรโมชั่นในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะครับโอเคนะครับมาดูในส่วนของตลาด spot นะครับ ตลาด Buy Crypto นะครับตลาด Buy Crypto นะครับหรือว่า Market นะครับก็สามารถที่จะเลือกเปลี่ยนซื้อขายนะครับหรือว่าเป็น Exchange นะครับระดับโลกเลยนะครับสำหรับตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับแล้วก็ Market นะครับในส่วนของ Market นะครับก็จะประกอบไปด้วยเหรียญประเภทต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญเจ้าตลาดหรือเหรียญ บี ที ซี bitcoin นะครับ Ethereum นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ ยู เอส ดี ที นะครับเหรียญ เอส โอ แอล นะครับเหรียญ บี เอ็น บี ของ binnance นะครับแล้วก็ ยู เอส ดี ซี นะครับแล้วก็ Dogecoin นะครับ เอ ดี เอ นะครับวิธีเข้าไปดู กราฟของเหรียญประเภทนั้นๆนะครับเพื่อนๆคลิกเข้าไปประเภทเหรียญที่เพื่อนๆต้องการนะครับ คลิกเข้าไปนะครับก็จะเห็นในส่วนของที่เป็นการแลกเปลี่ยนซื้อขายนะครับ คือราคาที่เป็นเรียลไทม์ณปัจจุบันนะครับ ว่าเป็นราคาณปัจจุบันเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นกราฟการ การเคลื่อนที่แบบเรียลไทม์นะครับมาดูในส่วนของการเทรดนะครับการเทรดนะครับพื้นฐานหรือว่า basic นะครับก็เทรด ในลักษณะของตลาด spot นะครับแล้วก็ตลาด margin นะครับแล้วก็การแลกเปลี่ยนซื้อขายแบบ พี ทู พี นะครับก็การ convert back trade นะครับ มาดูในส่วนของตลาด spot นะครับ ในส่วนตลาด spot นะครับก็จะแสดง ในส่วนของ การเคลื่อนที่การซื้อขายนะครับ ฝั่ง Bid Offer Bid User นะครับ บริเวณด้านซ้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการซื้อขายแบบเรียลไทม์นะครับ ส่วนด้านกลางนะครับ ก็จะแสดงในส่วนของกราฟนะครับ กราฟที่กราฟแท่งเทียนนะครับ การเคลื่อนที่ของราคาณราคาปัจจุบันนะครับ เป็นราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมเข้ามาดูในส่วนของเหรียญ Pump Coin นะครับ หรือว่า Pump ยู เอส ดี ซี นะครับ ณ ปัจจุบันอยู่ที่ เก้าจุดสี่สาม ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ของเหรียญ Pump Coin นะครับ ณ ราคาปัจจุบันเคยขึ้นไปสูงสุดนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ สุดยอดเลยนะครับ เหรียญ Pump Coin นะครับ หลังจากนั้นก็มีการเทขายลงมาอย่างรุนแรงนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ ค่อนข้างที่อยู่ใน sideway กรอบแคบๆนะครับสำหรับเหรียญ Pump Coin นะครับ เอ่อมาดูในส่วนของเหรียญต่างๆนะครับ ต่างๆเราสามารถดูได้ไหนบ้างนะครับเราเพื่อนๆนักลงทุนก็สามารถเลือกประเภทเหรียญนั้นๆนะครับ ที่จะเข้าไปดูได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการแนะนำนะครับ ในการ เข้าใช้งานนะครับ ด้านด้านขวานะครับ ก็สามารถเลือก คู่เงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส ดี ซี ยู เอส ดี ที เป็นต้นนะครับ มาดูในส่วนของ ยู เอส ดี ที นะครับ ยู เอส ดี ซี ผมก็ search นะครับ บี ที ซี นะครับ บี ที ซี นะครับ สิบ เอ็กซ์ นะครับ บี ที ซี อันนี้ก็จะเป็นเหรียญเจ้าตลาดนะครับ เหรียญ bitcoin นั่นเองนะครับ นี่จะเป็นเหรียญเจ้าตลาดนะครับ เหรียญเจ้าตลาด bitcoin นะครับณราคาปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์นะครับ สำหรับเหรียญ บี ที ซี นะครับเพราะว่าเหรียญ bitcoin นะครับ ยู เอส ดี ยู เอส ดี ที นะครับนั่นราคาปัจจุบันนะครับ แต่ก็ยังมีการเทรดนะครับนั่นราคาปัจจุบันนะครับนี่ก็จะเป็นฝั่งซื้อฝั่งขายนะครับ ฝั่งซื้อฝั่งขาย ส่วนตรงกลางนะครับ ก็จะสามารถในส่วนของการซื้อแบบ spot นะครับ แบบ spot ก็จะเป็นรูปแบบของมา limit นะครับ market หรือว่า stop limit นะครับ แล้วก็ close นะครับปิดนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการเทรดนะครับ เบื้องต้นของเหรียญประเภทต่างๆนะครับ เราสามารถดูแบบ original นะครับ หรือว่าดูแบบ Trading View นะครับ ก็สามารถคลิกบริเวณมุมขวาบนสุดได้นะครับ ถ้าคลิกในส่วนของ Trading View นะครับ ก็จะแสดงกราฟในส่วนของ Trading View ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น Time Frame นะครับ Time Frame ณช่วงเวลาต่างๆนะครับ นี้นะครับจะเป็น Time Frame ณช่วงเวลาต่างๆนะครับ คือเราสามารถดูช่วงเวลาต่างๆได้เลยนะครับ สามารถขยายได้นะครับ ขยายดูเต็มจอได้นะครับ ขยายดูแบบเต็มจอได้นี่ก็จะเป็น Time Frame นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Indicator ต่างๆนะครับ เพื่อนก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ถ้าดูภาพรวมใหญ่นะครับของเหรียญ บี ที ซี นะครับ หรือว่าเหรียญ bitcoin นะครับค่อนข้างที่จะเป็น up trend นะครับก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง ชั่วโมงมาดู สี่ ชั่วโมงก็เช่นกันนะครับ สี่ ชั่วโมงก็จะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ หรือว่า up trend นะครับ เทรนขาขึ้นนะครับ มาดูที่ หนึ่ง วันนะครับ หรือว่า หนึ่ง day นะครับ หนึ่ง วันก็จะเป็น up trend เช่นกันนะครับ มาดูภาพรวมยาวๆนะครับ เห็นไหมการปรับตัวขึ้นนะครับ swing high swing low สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ในอนาคตผมคาดการณ์ว่าน่าจะขึ้นไปต่อนะครับ แต่ว่าเราต้องรอย่อก่อนนะครับถึงจะเข้าที่ราคาที่ได้เปรียบนะครับรอย่อนะครับประมาณนี้ก็ได้นะครับ ประมาณราคานี้นะครับอาจจะมีสิทธิ์ย่อนะครับ หนึ่งแสน ยู เอส ดี ที นะครับประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดสิบสอง ยู เอส ดี ที เป็นเงิน ยู เอส ดี ที เท่าไหร่นะครับเป็นเงินไทยนะครับ ยู เอส ดี ที ที เอช บี นะครับ เอ่อหนึ่งแสนเท่าไหร่น้องเจ เอ่อหนึ่งแสนเอ่อหนึ่งแสนเจ็ดสิบสอง หนึ่งแสนเจ็ดสิบสองเป็น ยู เอส ดี ที เท่าไหร่นะครับเรามีโอกาสที่จะย่อลงมาอยู่นะครับ สำหรับเหรียญ บี ที ซี นะครับ โอเคมาดูเหรียญประเภทอื่น ดูใน เอ็กซ์ อาร์ พี บ้างนะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี ดูในส่วนของเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี โอ้โหเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับค่อนข้างที่เป็น uptrend นะครับโอ้โหมีการปรับขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ swing high swing low สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ นะครับ เป็นอีกเหรียญประเภทหนึ่งนะครับที่น่าจับตามองนะครับหากย่อลงมานะครับโอกาสที่เราจะเข้าไปเก็บนะครับ มีโอกาสได้สูงนะครับหากเรา ประมาณปีเมื่อปียี่สิบสี่นะครับปีเมื่อประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับปีหกแปดที่ผ่านมานะครับเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับนอกราคาปัจจุบันอยู่ที่สามนะครับ สามจุดหนึ่ง โอ้โหขึ้นไปเก็บ ร้อยกว่าบาทต่อเหรียญนะครับ ถ้าเราได้ ช้อนณราคาปัจจุบันนี้โอ้โหได้เยอะเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับที่ sideway มานานมากเลยนะครับ sideway นานมากเลยนะครับมาดูในส่วน time frame หนึ่งชั่วโมงหนึ่งวันดีกว่านะครับจะเห็นชัดเลยนะครับเมื่อเราลงทุนจะเห็นว่าโอ้โหสุดยอดเลยนะครับเนี่ย ผมว่าคาดการณ์น่าจะไปต่อนะครับสำหรับเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ คือเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่เราสามารถจับต้องได้นะครับ คือสามารถลงทุน ได้นะครับพอที่จะลงทุนนะครับแล้วก็เก็บกำไรระยะยาวได้นะครับ การตีเส้นเทรนนะครับ ค่อนข้างที่จะเป็น uptrend นะครับก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับสำหรับเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ ขึ้นไวมากเลยนะครับสำหรับเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ เหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี เอ่อมาดูเหรียญอะไรดีเอ่ย ดูในของเหรียญ Dogecoin นะครับเหรียญ Dogecoin เป็นไงบ้างนะครับเหรียญ Dogecoin ที่ time frame day นะครับ time frame day นะครับก็ยังไม่สามารถที่จะทะลุ บริเวณโซนที่เคยขึ้นมาสูงสุดไปได้นะครับบริเวณโซนราคานี้นะครับ เคยขึ้นไปสูงสุดนะครับถึง ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ต่อ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เออ ยู เอส ดี ที นะครับพูดผิด โอเคนะครับมาดูในส่วน เอ็ก อาร์ พี นะครับ เอ็ก อาร์ พี ทำ all time high หรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ดู โอ้โห all time high นะครับสำหรับเหรียญ เอ็ก อาร์ พี นะครับ all time high อยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณ สามจุดหกแปด โดยประมาณนะครับ all time high สามจุดหกแปด นะครับสำหรับเหรียญ เอ็ก อาร์ พี นะครับ เอ่อมาดูในส่วนของเหรียญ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 ชิบะนะครับ เหรียญชิบะโอ้โห sideway นะครับเหรียญชิบะ ยังไม่ไปไหนนะครับ อยู่โซนนี้ตลอดนะครับเหรียญชิบะ มาดูในส่วนของเหรียญ Dogecoin นะครับ Dogecoin เมื่อกี้นะครับ ก็ยังไม่สามารถเข้าไปทำลาย จุดโครงสร้างสูงสุดของราคาเหรียญที่เคยทำ all time high นะครับของเหรียญ Dogecoin ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดแปด นะครับ มาดูในส่วนของเหรียญลูน่านะครับ เหรียญลูน่านะครับโอ้ ปรับต่ำลงมาเรื่อยๆเลยนะครับโอ้โห เลยขึ้นไปสูงสุดเท่าไหร่นะครับ สูงสุดของเหรียญลูน่าอยู่อยู่ที่ สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ สิบ ยู เอส ดอลลาร์ ลงมาต่ำเรื่อยๆนะครับ มาดูเหรียญ Binance นะครับ บี เอ็น บี นะครับ สำหรับเหรียญ Binance นะครับ บี เอ็น บี ยู เอส ดี ที นะครับณปัจจุบันบวกที่ สามจุด หกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โห วันนี้ พุ่งเข้าไปฉลิวเลยนะครับที่ Time Frame Day นะครับ เหรียญ Binance เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่น่าจับตามองนะครับเนื่องจากว่ามีการยก high ยก low สูงไปเรื่อยๆนะครับมีการทำ all time high ตลอดเลยนะครับสำหรับเหรียญ Binance Coin นะครับ เหรียญ Binance Coin นะครับ นะครับมีการยก high ยก low สูงไปเรื่อยๆนะครับมีการทำ all time high ตลอดเลยนะครับ สำหรับเหรียญ Binance Coin นะครับ ถ้าเรา สามารถพิจารณาที่จะเข้าทำกำไรนะครับรอย่อลงมานะครับสามารถที่จะพิจารณาในการ เข้ากำไรนะครับที่จุดที่ได้เปรียบบริเวณโซนที่เป็นแนวรับบริเวณโซนราคานี้นะครับลงมานะครับประมาณ หกเก้าสามจุดแปดหก โดยประมาณนะครับที่จะพิจารณาในการช้อน B ขึ้นไปนะครับ โอ้สำหรับเหรียญ บี เอ็น บี นะครับย่อลงมาก่อนนะครับมาดูในส่วนของแพลตฟอร์ม Binance นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนอกจากตลาด spot นะครับ ก็มีอีกตลาดนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับก็คือตลาด future นะครับตลาด future นะครับสามารถเทรดได้ประมาณสามรูปแบบด้วยกันนะครับก็คือ ยู เอส ดี ที นะครับ M Future นะครับหรือว่า Coin M M Future นะครับแล้วก็ Option นะครับผมมาดูที่ ยู เอส ดี ซี เอส M Future นะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถกด long กด short ได้เลยนะครับ หรือว่า buy sell นะครับ เลือกตามคู่เงินที่เราต้องการเทรดนะครับ เราจะเทรดคู่เงินแบบไหนนะครับ อันนี้ ยู เอส ดี ซี ว่า ยู เอส ดี ที นะครับ อันนี้เป็นเทรดแบบ ยู เอส ดี ซี หรือว่าเรียกเป็น ยู เอส ดี ที ก็ได้นะครับ ก็เติมเข้ามานะครับ เติม ยู เอส ดี ที เข้ามานะครับ เข้าไปเทรดนะครับ นี่เทรดก็คือสามารถกำหนด average นะครับ คือระหว่าง average หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ จนถึง สองร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ นะครับ ขึ้นอยู่กับ ความควบคุมความเสี่ยงของเพื่อนๆนักลงทุนเลยนะครับ ค่อนข้างที่มีความเสี่ยงนะครับ เทรดในส่วนของตลาดฟิวเจอร์นะครับ โอเคนะครับ ตลาดฟิวเจอร์ นี่ก็ copy trade ก็สามารถ copy trade ได้นะครับ อันนี้ก็คือสามารถเทรดประเภทเหรียญต่างๆนะครับ แล้วก็ตลาดออปชันนะครับ แล้วก็ trading bot นะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของบอทนะครับ ใช้บอทในการเทรดนะครับ เราสามารถเข้าไป trading bot ได้นะครับ นี่ผมขอแปลเป็นไทยแป๊บนึงนะครับ โอเค trading bot ตารางจุดนะครับ algorithm future grid ต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็น earn นะครับ ก็คือการขุดเหรียญนะครับ การฝากนะครับ การฝากเหรียญเพื่อล็อกเหรียญนะครับ เพื่อได้กำไรนะครับ เหรียญเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ อยู่ที่กำไรที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อเท่าไหร่นะครับ ยู เอส ดี ที นะครับ เราสามารถยืดหยุ่นได้นะครับ บริเวณนี้สามารถรับได้ง่าย เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสองจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ต่างๆนะครับ สามารถล็อกเหรียญนะครับ ล็อกเหรียญเพื่อ ฝากนะครับ ฝากเพื่อได้เงินโบนัสปันผลนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ ที่ได้รับความนิยมนะครับสำหรับนักลงทุนที่ต้องการฝากเพื่อได้ปันผลนะครับ ฝากเพื่อได้ปันผล อันนี้ผมก็ earn ไว้นะครับ earn ทิ้งไว้บอกไว้แล้ว สี่สิบสี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ดอกเยอะยิ่งกว่าธนาคารอีกนะครับ แค่สามร้อยกว่าบาทนะครับ สามารถถอนออกมาได้นะครับ ผู้ลงทุนลองพิจารณาดูนะครับ สามารถเข้าไปสมัครนะครับ โดยกดลิงก์ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผ่านมาได้ประมาณกี่นาที สิบเจ็ด นาทีแล้วนะครับสำหรับตลาด Binance นะฮะ ตลาด Binance โอเค มาดูในส่วนของ โปรแกรมแนะนำนะครับ เมื่อสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปสมัครสมาชิกนะครับ ก็จะได้ นะครับ ก็จะได้ รายได้ร่วมกันนะครับ เก้าสิบห้าจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบเจ็ดจุดหกเก้า เหรียญนะครับ คือ ไอ เอ็น ไอ ที นะครับเหรียญประเภทนี้นะครับเพื่อเก็บไว้นะครับ โอเคเพื่อนๆนักลงทุนก็สามารถเข้ามาชมมาดูได้เลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ การใช้งานของแพลตฟอร์ม Binance ก็มีประมาณเท่านี้นะครับการลงทุนคือความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับผม